หนังสือ 3 เล่มที่ Urban Witch ควรอ่าน
เล่มแรกเลยครับ ก็จะเป็นเล่มที่ผมชอบแนะนำ The Illustrated Encyclopedia of Witchcraft and Practical Magic เล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนสารานุกรมครับ แล้วก็พูดถึงประวัติศาสตร์ มนุษยวิทยาสังคมวิทยาอะไรประมาณนี้คือมุมมองจากคนภายนอกเข้ามา เสร็จแล้วครึ่งหลังเนี่ยถึงจะเริ่มพูดในฐานะของคนที่ฝึกฝนว่าเออเขาฝึกอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนังสือมันดีมากเลยคือมันพิมพ์สีสีทั้งเล่มครับแล้วก็มีภาพประกอบ ภาพสวยแล้วก็ราคาไม่แพงครับ ถ้าใครอยากจะออกจากวิชาการสักนิดนึง The Book of Spells เล่มนี้เนี่ยน่ารัก แล้วก็มีแง่ของการปฏิบัตินะครับ ว่าเออแบบมี spell ต่างๆ พิธีกรรมหรืออะไรเงี้ยหรือแนวคิดว่าแบบเบื้องหลังของแต่ละพิธีกรรมเนี่ยมันมายังไงบ้าง ภาพสีสันสดใสวันนี้เนื้อหาก็อ่านง่าย เพราะว่าผู้เขียนก็คือค่อนข้างร่วมสมัย แต่ทีนี้ทั้งสองเล่มเป็นภาษาอังกฤษ ก็จะแนะนำอีกเล่มหนึ่งมีแปลไทยแล้ว แต่ว่าเอิญต้นฉบับที่ถืออยู่ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะ A History of Magic Witchcraft and the Occult ครับผม เล่มนี้ก็จะคล้ายกับเล่มแรกที่ผมพูดถึง ก็คือมีความเป็นประวัติศาสตร์มีอะไรอย่างเงี้ย ถามว่ามันสำคัญยังไง ก็คือพอเราศึกษาประวัติศาสตร์นะฮะ เราจะเริ่มเห็นคำหรือแบบเรื่องราวที่น่าสนใจ แล้วหลังจากนั้นน่ะเราก็ค่อยไปศึกษาต่อยอดอีก ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีสำหรับผู้สนใจศึกษาเวทมนต์ครับ ก็จะเป็น3เล่มนี้
ลองไปอ่านกันนะคะ